เพื่อนๆชาว YouTube อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชมรถ คูโบต้านะครับ L5018 นะครับนี่คันใหม่เลยครับ ยกร่องครับ แต่รถใหม่คนขับไม่ได้ใหม่นะครับนี่เก่าแล้ว ใช้ตั้งแต่ L45 นะครับ L45 นี่ก็เอาไปเปลี่ยนเอาเป็น L47 ครับ นี่จน ใช้มา3คันแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็ L5018 ครับเอา 47 ไปเทิร์นครับนี่เอา5018มาครับ ประสบการณ์ในโชคโชนครับ แต่รุ่นนี้ครับจะเฟืองดังนะครับเหมือน L45 เมื่อก่อนเลยครับเฟืองดัง ถ้า47นี่ก็เสียงพอดีครับเฟืองไม่ดังเท่าไหร่ก็พอดีกับรถ แต่ก็แรงดีครับ5018นี่ ปลูกตามเลยครับคนงานนี่ ถ้าพูดถึง L50 กับ L47 นะครับนี่เสียงก็จะต่างกันครับ50ก็จะดุหน่อยครับเสียง ท่อเดิมๆครับ แต่ตัวเครื่องดูสเปคแล้วก็ตัวเดียวกันครับ ครับเจอดินเอียงครับนี่ต้องยกอย่างนี้แหละครับนี่ แรกๆก็ต้องวนเก็บข้างกันนะ ไม่ใช่เก็บข้างทั้งหมดนะครับ เก็บให้มันตรงตรงนั้นครับ อธิบายไปงงนะนี่คนอธิบายก็ยังงงนะครับ นี่เจ้านี้ออกสิริพงษ์มา3คันแล้ว โอ้ไอ้นนติดใบเต็มใบผาเลยครับ เอาให้มันต้านดินนะครับ ถ้าต้านดินก็ข้อดีครับ ลูกปืนจะไม่ชนนะครับถ้าเอาตรงเลยยกล่องตรงเลยเอายกล่องแบบตรงดิ้ง แต่ก็เสียครับลูกปืนขยันแตกนะครับผมก็เคยทำครับ ไถดินไปด้วยครับ เนี่ยข้างๆถ้าเราเอาต้านดินนิดหนึ่งครับแต่ยกไม่ค่อยขึ้นครับ เหมือนเราใส่ตรงครับ ใส่ใบพานตรง ลูกปืนมันก็จะทนนะครับดินเข้าไม่ได้ครับคอยดูครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูครับรถกลับมากันครับ เราจะตั้งให้เฉียงนะครับให้มันกินดินเยอะหน่อย ก็ดีก็คือลูกปืนไม่แตกนะครับ รอบเท่านี้ก็น่าจะ1,500นะครับ รถวิ่งเท่านี้ครับ เคยขับอยู่ครับโอ้รอบจัดอยู่50แรง ถ้าเป็น47มาก่อนนี่ก็ แค่นี้ก็รอบ 2,000 นะครับ วิ่งขนาดนี้ แต่รุ่นนี้โอ้ถ้ายกร่องนี่สบายเลยครับไม่ตึงเลยครับ ผมเคยยกดูครับ วิ่งเฉยครับ เหมือนรถวิ่งตัวเปล่านะถ้าเราขับ แต่เราอยู่ข้างล่างเนี่ยเหมือนรถตึงๆหน่อยครับ แต่โอ้เวลาขับนี่ เบามากครับ นี่ครับ ทางนี้จะให้กินตรงนะครับทางนู้นจะให้กินเฉียงครับดูครับ แต่มันไม่ค่อยขึ้นนะครับทางนู้นมันจะหมุน นู่นน่ะทางฝั่งนู้นครับฝั่งนี้ก็จะกินดินดีครับ ถ้าอย่างนี้แล้วลูกปืนทนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ